ในยุคที่บ้านมึงมีแต่แรปเปอร์อันธพาลนะก็หนึ่งในตองอูพวกกูสมุทรปราการนะกูแรปเป็นเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นมาวันวานถ้ามึงแรปด้วยสันดานมึงจะเป็นหนึ่งในตำนานนะถ้ามาแต่เด็กช่างก็ไปสี่แยกเทพาถ้าชอบพวกเด็กแว้นเจอกันรถซิ่งบางนาสเตทย่านสำโรงก็พวกกะหรี่ขี้ยาแต่ถ้ามึงมีเงินสดมาเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องราคาแม่งตีกันทุกปีประเพณีรับบัวถ้าคิดจะมาที่นี่แม่งไม่เคยมีหรอกตัวต่อตัวนักรบสมุทรปราการพวกกูไม่มีหรอกคำว่ากลัวถ้ามึงจะเอาให้ชัวร์ต้องพกสามแปดติดตัวเข้ามาที่เขตปากน้ำบ้านกูมีงานเจดีแต่คิดจะทราบพิธีอนอนโรงพยาบาลได้ทันทีนักรบสมุทรปราการพวกกูทุกคนขอการันตีเพราะถ้ามึงเปรี้ยวผิดที่กูมีข้าวต้มให้แดกฟรี
นึกว่าต้องเมาเพราะว่าการพิมพ์ในมันมีแต่สบาย
ในยุคที่บ้านมึงมีแต่แรปเปอร์อันธพาลนะก็หนึ่งในตองอูพวกกูสมุทรปราการนะกูแรปเป็นเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นมาวันวานถ้ามึงแรปด้วยสันดานมึงจะเป็นหนึ่งในตำนานนะถ้ามาแต่เด็กช่างก็ไปสี่แยกเทพาถ้าชอบพวกเด็กแว้นเจอกันรถซิ่งบางนาสเตทย่านสำโรงก็พวกกะหรี่ขี้ยาแต่ถ้ามึงมีเงินสดมาเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องราคาแม่งตีกันทุกปีประเพณีรับบัวแต่คิดจะมาที่นี่แม่งไม่เคยมีหรอกตัวต่อตัวนักรบสมุทรปราการพวกกูไม่มีหรอกคำว่ากลัวถ้ามึงจะเอาให้ชัวร์ต้องพกสามแปดติดตัวเข้ามาที่เขตปากน้ำ